เราสามารถโดนดูดพลังจากคนที่มี Vampire Energy ได้นะคะค่ะพูดนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารและจิตวิทยาเชิงบวกเราเคยสังเกตไหมเวลาอยู่กับคนเราเนี้ยใช้เวลากับเขาแป๊บเดียวเองนะ แต่เรารู้สึกเหมือนแบบกลับบ้านมาแล้วเหนื่อยมากเลยอะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันนะคะ เราจะได้จับแล้วมองคนเป็น อันดับแรกนะคะ self center คือชอบพูดแต่เรื่องตัวเอง หรือสนใจแค่เรื่องตัวเองเท่านั้น ถ้ามีใครมาพูดอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะพยายามวกกลับเข้าเรื่องของตัวเอง พยายามที่จะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเหนือกว่า สองนะคะ pessimistic คือเป็นคนชอบคิดลบ มองเห็นแต่เรื่องลบๆ เขาก็จะแบบชีวิตเธอมีความหวังบ้างไหมนะ ต้องดูด้วยนะว่าเขาโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขาเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็น anxiety เนี่ย แนวโน้มคิดลบเนี่ยมันก็จะมีบ้างอยู่แล้ว สาม นะคะ exaggeration คือพูดอะไรเกินจริง แล้วยิ่งถ้ามาบวกกับข้อ สอง เนี่ย คือเหมือนแบบ go to the extreme ไปเลยอะเขาสามารถเห็นในสิ่งที่มันแย่ที่สุดที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้สี่นะคะครับ หรือว่าชอบใช้ผู้อื่นเพื่อให้มาเสิร์ฟตัวเองอะค่ะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือให้คนอื่นช่วยแล้วอะแต่ไม่ให้อะไรกลับคืนนะ ก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะทำอันนู้นให้เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้แต่สุดท้ายแล้วอะไม่เคยให้อะไรเราเลย เราก็ช่วยเปล่า เปล่าประโยชน์ <laughs> คือเขามีแนวโน้มที่จะใช้เราอะค่ะเพื่อตอบสนอง emotional needs ของตัวเองเท่านั้น ถัดไปนะคะขณะชีวิตเขาเนี่ยทุกครั้งที่เจอกันนะคะมันจะมีแต่เรื่องดราม่าเขาจะใช้ดราม่าเนี้ยเป็นเหมือน center of attention นะคะให้คนดึงเข้าหาเขา ฉันไม่ไหวเลยทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นคำที่เขาพูดบ่อยๆ แล้วในเรื่องดราม่านั้นส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะรับบทเหยื่อตลอดเวลาเลย ถ้าเราไป trace จริงๆอะเขาอาจจะเป็นตัวต้นเรื่องก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบ manipulate นะคะคือเป็นคนชอบบงการ แล้วถ้าเราไม่ทำให้เขานะเขาจะทำให้เรารู้สึกผิด คนที่ขี้อิจฉาและขี้บ่นเอาง่ายๆ แค่สองอย่างเนี้ยพูดว่าก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ถามว่าทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะ จากการวิจัยเนี่ยเราก็พบว่า depression กับ anxiety ก็มีส่วน มันก็ส่งผลกระทบต่อมุมมองที่เรามองต่อโลกเนาะ หรือบางครั้งเนี่ยการที่เขามีบุคลิกภาพผิดปกตินะคะ หรือว่า personality disorder ก็มีส่วนเหมือนกัน เช่น แก๊ง narcissist แก๊ง histrionic หรือว่าแก๊ง borderline อะไรดังนั้นนะคะจึงเป็นหน้าที่เราที่ต้องวาง boundary ให้เป็นว่าอันไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ ถ้าเป็นไม่ได้นะคะ ลดการเจอให้ได้น้อยที่สุด สิ่งที่เขาต้องการจากเราอะค่ะ คือเขาต้องการ reaction จากเรา เช่น ความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าต้องการให้เราไปร่วมผสมโรงกับเขาด้วยเลย สิ่งที่เราควรทำนะคะ คือพยายามสื่อออกไปในความเป็นกลางให้ได้มากที่สุด พอมันไม่มีคนเล่นด้วยกับเขาค่ะสักพักเขาจะหมดความสนใจในตัวเราไปเอง ถัดไปนะคะคือการใช้ assertive communication เข้ามาช่วยนะคะสมมตินางพูดออกทะเลไปแล้วเริ่มจะกลับมาที่ตัวเองอีกแล้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถพูดได้นะคะว่าโอเคเดี๋ยวขอกลับมาที่ประเด็นหลักที่เราคุยกันตอนแรกเนาะคือเรื่องนี้ ถ้าวันนี้เราเหนื่อยก็บอกได้นะคะว่า วันนี้เหนื่อยที่จะฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้ขอแบบเปลี่ยนไปเรื่องอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเขามาขออะไรจากเรามากๆอะค่ะแบบแก๊ง manipulate เนาะแล้วเราให้เขาไม่ได้อะค่ะ ก็ต้องกล้าที่จะ say no นะคะ แค่รักษาสภาพจิตใจตัวเองให้อยู่ได้ในทุกวันนี้มันก็ต้องใช้พลังงานมากอยู่แล้วอะค่ะ แต่ถ้ามันต้องอยู่กับคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เรามากมายเราจะดึงพลังงานจากเราออกไปอีกเพราะว่าเราก็ต้องพิจารณาและหันกลับมารักตัวเองเยอะๆดีกว่าค่ะ